พยุงอีกอันหนึ่ง นี่พยุงโควิด อันนี้ บักเม่าใหญ่พะนะ เขาว่า สิได้กินอยู่มั้งเนี่ยท่าทาง ใหญ่อยู่ แมงกินต้น อันนี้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 ต้นแข็งแรงแล้วนะ ใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่ ใหญ่ใหญ่ สูงสูง สูงอยู่สูงอยู่ อืม มะม่วงเป็นไงมะม่วงเนี่ยมะม่วงเนี่ยเป็นไง กล้วยเป็นไงคะกล้วยอือ อือ มันยุบไปเรื่อยไหมเนี่ย อืมพยุงโควิดแข็งแรงแล้วนะคะพี่น้อง นี่ก็พันอีกแล้ว ดึงออกแมปแมป พันไป ก็แกะออกก็โตอยู่นะ อันนี้พี่เขาว่าไงเนี่ย โคนได้อยู่ สูงอยู่สูงอยู่ อืม อันนี้มันอะไรมันพังๆ โอ้ปลูกงัวกิน ดู เปลือกในกระถางได้แล้วแต่รากมันลงดินไปถึงไหนแล้วนะ อู้มใหญ่นะเนี่ยแต่ไม่มีดอกเหมือนต้นนั้นต้นนั้นต้นไม่ใหญ่แต่มีดอก เออคนละสายพันธุ์กันไหม แต่ที่ปิดตาคือคุณนายนี่ โอ้โห คุณนายนี่ โตจริงว่ะ อือ นี่โตแล้วเนี่ย อือ <laughs> สะอ่อนลูก สะอ่อนลูก น้องเป็นไงคะน้องขา ดู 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 นี่นี่ของจริง ดู จับ จับอย่างนี้แล้วนะ ต้องเอาใช้สองมือหุ้มกันน่ะ นี่ไม่เอาหรอก มะขาม มะขามไม่เอา มะขามออกไปเถอะ นี่สู้เขาไม่ได้แล้วแหละ ใหญ่ ใหญ่จริง เดี๋ยวมาตลับเมตรมาวัด ดู นี่ใหญ่จริง อุ้ยมะนาวฉันมีลูก นี่ละกองหนอนเหรอ ไหนดูดิ ไผ่หวานมา เนี่ย กินหน่อ อืม ไผ่หวานจริงด้วย ป้า เจ๋งจริงนะเนี่ย อืม ดู ต้นแค่นี้พี่ก็ออกลูกให้ <laughs> สงสารลูกจังเลย สงสารลูกจังเลย มันก็จะได้แล้วนะ งั้นมากอกป่า ตอนนั้นมันยังไม่รกขนาดนี้หรอก อืมอ่ะ อืม ได้อยู่ ได้อยู่ นายนี่เป็นไงคะ ดึงออกเถอะ นี่ก็ โอ้โห ดู ดู ดูต้น ฟับ อือหือ ใหญ่นะ ใหญ่นะ อืม อืม อันนี้ปีหกสองนะ มิถุนาหกสอง อืมในในกระบวนที่บอกว่าสามปี สามปีกว่า ใหญ่ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะ ใหญ่ใหญ่ อืมดู อันนี้ต้นต้นต้นแคนา เป็นจะได้กินไหมเนี่ย คนอื่นเขาไปถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้ยเธอ อันนี้คุณนายนี่เป็นไงคะ คุณนายนี่เป็นไง คุณนายนี่จะเอียงมาอย่างนี้ไม่ได้ คนอื่นเขาโตแล้วค่ะ รีบโตรีบโต อันนี้มีเอามะม่วงมาปลูก มะขามป้อมไม่ตาย เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง สับปะรดได้คงกินชาติหน้าเนี่ยสับปะรด อืมไหนดู ต้นไม้ค่อยก็ อะไรมันถล่ม เอ้ย อันนี้ยังไง เอ้ย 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 มะม่วงก็ป่านนั้น ต้นนี้อย่างแล้วนั่นน่ะ มะม่วงยางนา นั้นต้นอะไรเอ่ย ต้นอย่าง ปล่อยพี่เขาก่อน ขี้เหล็กก็มี ว้าว นี่เป็นต้นนี้เป็นไงเนี่ย ต้นนี้รู้สึกเธอจะเลอะเทอะนะ ดูดูนางเลอะเทอะยังไงเลยนู่นกิ่งโน้นไปนู่น กิ่งนี้เซมานี่ นู่น อืม ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ อืม สวย